เรือนหุ่นนางคอย บรรยากาศวังเวง มีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันริบหรี่ กลิ่นดอกราตรีฉุนจมูก ขุนเทพกำลังบรรจงหวีผมให้แม่บัว หน้ากระจกทองเหลือง ผมเจ้าหอมยิ่งนักแม่บัว งามมิแพ้แม่จันเลย แม่บัว เจ้าคุณพี่ บ่าวได้ยินเสียงคนร้องไห้ทุกคืนเลยเจ้าค่ะ บ่าวกลัว หรือว่าผีคุณพี่จันจะยังวนเวียน ขุนเทพ หยุดหวี ยิ้มมุมปาก จันเขาไม่ไปไหนดอก เขารักพี่ เขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ขุนเทพหลับไปแล้ว แม่บัวแอบย่องออกมาตามเสียงร้องไห้ จนมาหยุดที่หน้าห้องพระที่ถูกลงยันต์ไว้ เธอตัดสินใจพังประตูเข้าไป ภายในห้องเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่ว ที่มุมห้องมีร่างหญิงสาวในชุดไทยเต็มยศนั่งหันหลังอยู่ แม่บัว เสียงสั่น คุณพี่จันเจ้าคะ ร่างนั้นค่อยๆหันมา ใบหน้าของแม่จันถูกเคลือบด้วยขี้ผึ้งจนมันวาว ดวงตาถูกควักออก แล้วแทนด้วยลูกปัดสีดำ ปากถูกเย็บด้วยด้ายสายสิญจน์ เสียงอู้อี้ในลำคอ โอ้ นี้ ไป แม่บัวกรีดร้องจะวิ่งหนี แต่ชนเข้ากับอกแกร่งของขุนเทพที่ยืนขวางประตูอยู่ ขุนเทพถือมีดหมอลงอาคม เข้ามาทำไมหรือแม่บัว พี่กำลังจะทำพิธีลงนะหน้าท้องให้เจ้าพอดี แม่บัวถอยกรูด เจ้าคุณพี่ พี่มันบ้า พี่ฆ่าเมียตัวเอง ขุนเทพเดินย่างสามขุม พี่ไม่ได้ฆ่า พี่แค่สตัฟความงามของจันไว้มิให้ร่วงโรยตามกาลเวลา และเจ้าจะเป็นรายต่อไป ศพแม่จันที่นั่งอยู่ จู่ๆก็ลุกขึ้นยืนโงนเงนด้วยแรงอาฆาต พุ่งเข้าล็อกตัวแม่บัวไว้แน่น แม่บัว กรี๊ด ปล่อยข้า ยามเช้า แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง ขุนเทพนั่งยิ้มอย่างมีความสุข จิบน้ำชาอยู่กลางห้อง ด้านซ้ายมีแม่จัน คือหุ่นขี้ผึ้งตัวเดิม นั่งนิ่ง ด้านขวามีแม่บัวในสภาพหุ่นตัวใหม่ ผิวถูกเคลือบขี้ผึ้งสดๆ นั่งแข็งทื่อ ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวชั่วนิรันดร์ ขุนเทพลูบหัวหุ่นแม่บัว อยู่กับพี่ ห้ามหนีไปไหนอีกนะ